ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่พระเอกหนุ่มสุดเกรียนต้องบอกว่าเกรียนจริงอะไรจริงขี้เล่นไม่เว้นแต่ละวันจนงานเข้าแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าล่าสุดลุกขึ้นมาหยิบเอาวิกผมหน้าม้ามาใส่
ค่ะคุณ เออ จ้ะ ขนาดนั้นเลยนะ
แล้วก็โพสต์ลงในโซเชียลคุณผู้ชมจนหลายคนงงว่าเฮ้ยพี่บอยจะเปลี่ยนสายหรือเปล่าจะแบบว่าเปลี่ยนแนวมาใส่ต่างหูอัพลุคดูสำอางจนคนคิดว่าเอ้ยจะมาสายชายรักชายประชดโสดแล้วหรือเปล่าอะยังไงเดี๋ยวให้พี่บอยมาเคลียร์กันหน่อยนะคะ
เออ
ถ่ายละครเป็นวิกของคนอื่นในละครครับผมพอดีว่ามันมีฉากย้อนยุค
ค่ะ
แล้วเขาเป็นของผู้ชายนะนั่นน่ะ
อ่า
แล้วเออคนที่เป็นทีมเสื้อผ้าเขาเดินผ่านผมก็เลยหยิบมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลย
มันเป็นคนแซวเยอะเหมือนกัน
คนแซวเยอะก็ตลกดีอ่ะ
ค่ะคิดจะแต่งหญิงจริงจังไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ขำๆขำๆสนุกสนุก
นึกว่าตามกระแสเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหน้าม้ากำลังมาแรงอย่างเต้ยจรินพรเองเนี่ยตอนนี้ก็ตัดผมหน้ามงหน้าม้าแต่ชีตัดแล้วชีคิ้วชีน่ารัก
ค่ะคุณ เออน่ารัก ใช่ดิฉันก็เคยตัดนะคะ เป็นไง โอ้ ไม่รอดคุณผู้ชมคะ
สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงมันมักจะต่างกันเสมออะไรที่เคยพลาดไปก็ไม่กล้าอีกแล้วนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกัน
<laughs> ไม่เหมือนกันเออ ค่ะคุณผู้ชม <chuckles> ถูกต้อง